อ่ะตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
นี่ไอ้เอานี่ตัวใหญ่เต่ายาก
อันตัวอันนั้นไม่ใช่ปลากัดคน โอ้โห นั่นเลยโอ้ยว้าตัวนี้อุ้ยสุดยอดโอ้ย
ดำดำ
ปูเลยเจ้าดีไอ้เครื่องกัดไอ้เครื่องกัดใจทุก
นี่ได้ไหม
ไม่ลงจริง
เออไอ้ตัวจับในน้ำเลย
รูดไปตัวนะ
เออ
อ๋อ เออเดี๋ยวตัวนู้นเนี่ย
อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับสาโรจน์วิถีใต้ลาวนะครับผมวันนี้เรามาโจรปลากัดตีน้องไม้ครับผม เป็นปลากัดปลาใต้นะครับแต่แต่จริงๆกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ บอกจะคิดไหมบอกท่านตีไหม ไม่ต้องบอกเนี่ยว่าเออชูวิทย์ว่าไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเนี่ยว่าให้เป็นความลับมั่งเนี่ยว่านะครับ ตรงนี้ก็ฝั่งนี้ก็เป็นป่ายางกันเลยนะครับผมนี่กำลังผมนะครับผม แต่ก่อนก็เป็นหน้านะครับ นี่แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็แปรสภาพมาเป็น
ให้เรามีนกตัวเราเก้า
สวนยางแล้วนะครับผมนี่ตรงนี้ครับหน้าครับ
ดำมาแล้ว
บางส่วนเขาก็ทำหน้าปลังกันแล้วนะครับ
ฮะดำลงเลย
เราไปเลยเด็กๆกันว่าวันนี้นะครับมากันไล่คนกับผมวันนี้ อ่าลูกกันบรรดาลูกล้านปีนะครับผม ระวังนะน้ำไปไปมือให้มันเบือ
ก็ไปนำไปมาคนไป
นี่เลยที่
เนี่ย
นี่เลยที่ ทูเออได้เลยเอาเอาก่อนเบิกเลือกเบิกเลือกตัวเล็กตัวเล็ก
นี่บ้านน้ำเล็กไหม
นี่น้ำในนี้ก็ได้ลูก
นี่
เออนี่นี่นี่เอานี่
เอาน้ำในนี้ก็ได้ลูก
เอามานี่เอานี่
ไปตรงนู้นด้วยครับผมวันนี้มีตัวเล็กตัวน้อยมาช่วยกันกันนะครับผม
น้องตื้อนะ
นี่น้องเพื่อ
เดินตามนั่งไปเลยนี่
นี่เลย ตุ้มน้ำใสสะอาดปิ๊งปิ๊งเลย <laughs> เอาเรานี่รู้สึกว่า จะเป็นคนอายุน้อยที่สุดนะครับที่ว่ารวมทิปกับเรานะครับ อันนี้สัมผัสได้ที่น้องเจอได้ครับผม
มัน
น้องมัด นะถ้าเจอเต็มเจอได้
ไม่รู้
อ๋อเนี่ยคือไม่รู้โอเคเจอแล้วนะเจอมัดตึงเจอจริงกันไม่รู้ป้าน นี่นี่ยังแล้วแหละแต่กายังกายังปากยิ้มมือมันนี่จับละ
ปากกัดก็มี
นี่
อุ้ยกุ้งไข่ได้มัน
คนเลยก็คนคนไหนเลย
คุณเจ้าแดง
เสื้อแดงเสื้อแดง
โอ้
อีกวดแก้วนี่
โอ้ตรงนี้เอา
อะไรก็เราเราอยู่
เอ้ย
กวดแก้ว
โอ้จะได้ตรงนี้จะได้จะได้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ่าได้ตัวใหญ่เลยนะครับผม
ฮะ
ถ้าเต็มจับไปไหนนี่ พี่มือถ้าเต็มไหม เดี๋ยวไง
ไหม ไอวิทมา
อ๋อ วิจับมาเอออ๋อหนูว่าถ้าเต็มถ้าเต็มนี่ทุกยอดเลย
คนเสื้อแดงอย่าจำได้
อ่าอ่าจับก็ได้ ไหนอ่ะปีมือแสดงปีมืออีก
เราบอกอะไรกัน
นี่บางอัศรีครับผม อะไรที่
วันนี้
มันโจนมากับไอ้ไก่กากาในเลยนั่นเออนั่นเลย ตัวแบบนั้นติดเจี๊ยบไปกันเลย จริงๆเลย นะ อันนี้ นี่เลยที่
ได้รู้นั่นได้
เออลูกมันอีกทำแล้วลูกนี่นี่ลูกต้นไปนี่ นี่เจี๊ยบไปไป อ่าลองเล่นที่ไหนข้างหน้ามีไม้มามาเอา ต้นตีเจ๊งๆลาวไปไหนก็ได้ อู้ได้ปูกันเลย เอาเร็วเอาย้อนเลยย้อนเลยย้อนเลย เอาย้อนเลย ย้อนก็
เงินโกน
ตีนเยอะไปกัน นางตึงดินเลย มีไหม
อืมเดี๋ยวเอาไหม
โอ้ยไม่เอาโอ้ยก้มเลยดิเออเนี่ยอยากเลยนะครับนี่ นี่โอ้ยก้มนะครับ โอ้นี่ไปกินได้เลยนี่โอ้ยก้มโอ้ยก้มบอกโอ้ยจุดี้ไม่รู้ โอ้ยจุดี้เล็กนะ
เออไอ้ไอ้จะได้เป็นเป็นเต็มพูแล้ว
โอ้ยนี่โอ้ยก้มมันนะ เอา เอาจับเลยจับเลย
แล้วไก่ไป
ไปไหนกันไหนวะ นี่ในป่ายางไป แต่มาปลื้อ โจกีมือรักกิตตี อ๋ออ๋อ อันนี้นัสเซอรี่นี่กี่ปีละ
อืม แปดปี
แปดปีโอ้โห รอรอรอเอาไปก็นู่นเลยไปตามบังไปเลยดิ
เราสิบ
ถึงไหนแล้วซึ่งอ๋อนี่อ้าวปากกวดบัวกวดอยู่นี้ ระวังไอ้นั่นกันนะมาแต่ตื้อไปอีกมา
อย่างเนี้ย
ได้ แล้วแต่ตันเลย ไอ้ อ๋อไอ้แก่ๆกันดิ อ๋อเดี๋ยวตามไปนู่นไปก่อนอืมก็ระวังระวัง ไม่เลย ไม่เลยที่วันนี้จะประสบความสำเร็จตักเต่าได้ได้
ไม่ได้ที่ต้อง
ใจเย็นๆเลย หาในตักก็ได้ เดี๋ยวนี้ตักได้ปีนั้น หาในตักลงไป ถึงโยงโยงก็โยงก็เออนั่นแหละ ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่รู้ โอ้ย นัวเอา ครับนี่วิธีการแก้น้ำ ลองเลยที่
ไม่ได้หรอ
อยู่ในนั้นแหละ นั่น ป่ากกน่าจะอยู่มั้ง เอาเลยเนี้ยน้อง อะไรตัวเกี้ยวปืดสักทีดิ อยู่มั้งไม่มี
ไม่ได้
ไม่ได้ไปกลางนู้นมา มาไปเลยไปเลยไปเลยมัดเอามัด
ไม่เอา
ไหน นี่อะไรตัว ไม่มายกเก๋ๆดิ เมียแต่ตัวใหญ่ๆกว่านั้น ตัวเมียเออ ตัวใหญ่
ไปแล้วจับได้ตั้งตัว
ไกล ไหน
นี่ใหญ่มาเนี่ย
เนี่ย
อู้ใหญ่เลยเอาเลย ฟาดเลย
ไม่รู้ใครดึงอ่างไป
อืม เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
นี่นี่
อะไร ตัวเมียกัน
นี่นี่ละเอียด
เออพอไปก่อน
นี่
ปล่อยไปตา ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
โอ้ ก็ไปจับจากไหนนั่น
จับตรงนี้เลยเดียว
เจ๋งจริง เอา
เราเอากันเอาที่ตักให้เรากัน
เอาเออเอา
ให้เรากันนะ
อายหมดเลย
เหยียบบึ้งหลากังนึง
มาบอยเป็นไอ้มาไม่โดนมั้ง
แล้วแอนติตัวลำดำมันปูเป็น
ตัวดำๆเกี้ยวๆแดงๆอัน
มัน
อ้าวแรง
เออ
เนี่ยได้ลาตัวดำ
ตัวใหญ่
ดำดำ
อ๋อ
อ๋อนี่แหละโปมัน
นั่นแหละมัน
เมื่อกี้เอาน้ำตึงไงนี่
นั่นแหละใช้เลยไอ้หลวงเอาเลยน้ำนู้นน้ำนู้นก็ได้นั่นในใจ
น้ำร้อน
น้ำร้อนเหรอ
เออ
เอา น้ำเย็นๆที่
เขียวปัดตัวนี้
เออ
อ่าใช้เลยใช้เลยป้านตัวนี้ ตัวนี้ เล่ตีบอกเตะไม้ลูกราดไม้เลยตี ช่วยด้วยช่วยด้วย เออเออลองเล่เออลึกเลย
อยู่ไหนก็แล้ว
เออ เละ
มีปลาไม้นี่ก็เดียว
นี่ ผมมีตัวเต้า คิดเด้อ เอามาดิเอามาดิเอามาเลย
เลยจริงหัวไปเดิน
ตุ้ม เอาไปเอาตัวเมียก่อน เออก็เลี้ยงวัวกันแต่ว่ามีมีตากันอันนี้ แต่ไหน โอ้ในป่ายางมีจังวะ ในหน้าไม่มี นี่เลยจังหวะได้ตัวเมียเท่าๆอู้ช่วยหนูคิดเด้อ
กำลังอาดอยู่กัน
เออ ช่วยเลยเอาตะกอน เอาก่อนลงไปไปอยู่เก๋ๆกันไป
มีไหมวะ
ลงเลยนะ ฮะ น้ำพืชลาว น้ำพืชลาววันนี้ โอ้โห นั่นเลยโอ้ยอตัวนี้อุ้ยยอดด้วย
ดำดำ
โอ้เลยเจ้าดีให้เกลือกัดอย่าให้มันกัดจะให้ตัว
ไม่ลงอีก
เออไอ้ตัวจับในน้ำเลย
รูดไปตัวนั้น
เออ
ฮะ เออเหงาตัวน้ำเนี่ย
อ่า
นี่เอาอะไรไหม
นี่ร้อยเกินมาเออ
ดำพุ้นเลยตัวนี้
นั่นนั่น
ต้ม
นี่แหละที่ต้องการมันแหละ
ตัวโป๊ ดำเบิดเลยเอามาตีเน่ตัวนู้น
นี่แหละที่ต้องการ
รถไปไหมเนี่ย โอ้ยจ้า
อย่าได้รักตัวก็คุม
แกม
เอาแต่แต่ไม่ได้รักตัวมาเลยครับจู นี่เลยนี่นี่ได้ได้ปลาได้มั้ง
เดี๋ยวเอามาเอาไปให้กู
กูจะมัด งอยบางมัด มัดเอาปลากระดี
นี่
นี่ก็ปลาไปทำเหยื่อปลาได้ละ
นี่
ร้อยตัวนี้ปลาไป
เยอะปะ
นี่
โจดปลากระดีนั่นไงเอาไหม
เดี๋ยวเดินใจ
ตัวเล็กจังมังมัด
โบ
เดี๋ยวตัวน้อยจับนี่มามา
ปล่อยปล่อยมายังเอามาเอาไว้นี่นี่
มาเดี๋ยวว่า ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตรงเลย ตุ้มนะ
หอนติดอยู่นู่น
ตัวใหญ่ อ่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ไอ้เอานี่ตัวใหญ่เต่ายาก
อันตัวนั้นไม่จะปลากัดคน
ก็ตุ้มร้านนี่
คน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 
นี่น้ำมืออยากกันโยนปั๊ม
มันไม่ก็อยู่ไม่จบกับมันจบน้ำเย็นๆเล็กๆมัน
ตัวน้ำร้อนๆพูด
ตีวันนี้มันก็แต่วันนี้มันโยยามโก้ๆกันนะ ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับผมนี่ก็วิธีการโจรปลาป่าใต้นะครับผม
ไปรุ้นนะครับ
วันนี้ก็เด็กๆก็มากันนะครับอ่าคนที่อายุน้อยที่สุดก็คือบังมัดนะครับ
บังมัด
แต่ว่าไม่ได้รักตัวที่บังมัดแต่ว่า
แต่ว่าเปลือง
ไม่เอามาเลยที่ได้กี่ตัวนี่
ตายสามตัว
วันนี้ วันนี้
โยนตุ้มใจกันลุยแต่ว่า
ได้ต้องตัวเอามาโชว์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  มาโชว์เร็ว
นี่อยู่อยู่อยู่ในนี่จำได้ตัวกันเลยเดียว
เยอะ อ่าร้อยแล้วป้านแล้วครับผมวันนี้ครับ
ผ่านลูกกินดีแล้วไม่ไม่ไม่ลง
อ่า
ฝ่ายสอนที่ก็แล้ว
สวยแล้วนะ โอเคครับผมอ่ะ เดี๋ยวคอยพบกันแล้วนะครับเดี๋ยว นี่ปาไปเช็คเอฟซีกันนะครับมันจะมีตัวเล็กตัวน้อยเดี๋ยวคอยป้าคอยฟ้ามไปไปคุ้นครับผม บางทีไก่เหลือกจะพอตัวใหญ่ก็ไม่ได้คงจะไม่พอนะครับ อ่าก็ตัวลากันไปก่อนนะครับผม ชีวิตได้ครับ ความสุขกันได้ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ น้ำแมนตะได้ครับ ลงน้ำมาจะหาปลาเลย อันตราย